ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ ชาวพระเครื่องทุกๆท่านเลยนะครับ และสวัสดีนะครับ พี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ และสวัสดีลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ วัตถุมงคลยอดนิยมนะครับ ก็มีพระนะครับ เข้ามาหนึ่งชุดนะครับ หลากหลายรายการเลยนะครับ พี่ๆนะ แล้วก็มีของเก่าบ้างนะครับ เป็นบางชิ้นนะพี่นะที่ยังอยู่นะครับ ก็เอามาไลฟ์ใหม่ให้พี่ได้รับชมกันนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นของใหม่ๆที่ผมหามาได้นะครับ อ่านะครับ ผมนี่ที่เด็ดเลยนะครับนี่ สมเด็จวัดเกศโยนะครับเลี่ยมเก่าแบบนี้นะพี่นะนี่นะครับ ผมเป็นพิมพ์แข้งหมอนนะครับอ่าหลากหลายรายการเลยนะครับ นี่ชินราชอินโดจีนนะครับ ปีสองสี่แปดห้านะครับต่อโค้ดนะครับ แน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ผมนี่นะครับอ่ารอดูกันได้เลยนะครับ พี่นะ พ่อไปนะครับนี่พ่อไปนะครับวัดกำแพงนะครับ แบบนี้นะครับ เนื้อหาสุกๆแบบนี้เลยนะครับ ดูง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาชมรายการแรกกันเลยนะพี่นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ หรือถ้าพี่ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ผมได้เลยนะครับ พี่ๆนะ ทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก สอง สาม สี่ สี่ นะครับ หรือแอดไลน์ที่หรือเบอร์โทรศัพท์นะพี่ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด แปด สี่ นะครับ สามารถโทรสายด่วนสายตรงมาได้ทุกสายนะครับ ยินดีรับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับพี่ๆนะอ่านะครับ ทุกๆรายการนะครับ อ่ารับโอนทุกรายการนะครับ พี่นะใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับอ่าผมให้สิทธิ์คนแรกเลยนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับอ่านี่นะครับอ่ะมาชมชิ้นแรกกันเลยนะครับ ชิ้นนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับ พี่ๆนะนี่นะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นฝักไม้ดำไม้แบบนี้นะพี่นะผมเงาเงาเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าดูแหนบเงินนะพี่นะแหนบเงินนะครับ อ่าแหนบเงินแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะครับแต่ดูด้านในนะครับ นะครับ ผมเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะลายนี้ถือว่าหายากมากนะครับพี่ อ่าเป็นลายจักรเพชรนะครับ มีนะครับพี่นะส่วนมากพี่ๆจะเห็นอีกลายหนึ่งนะครับ ที่นิยมนะครับอ่าแต่ลายนี้หนังสือมีแน่นอนนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับพี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่นะครับ ฝักเก่าๆนะครับด้ำเก่าๆแบบนี้นะครับ อ่าลองลองดูนะพี่นะลองทักเข้ามานะครับ อยากได้ของดีๆของเก่าเก็บสะสมนะครับ ลองทักเข้ามานะครับ อ่ะต่อมานะครับ รายการที่สองนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะครับ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับพี่นะนี่นะครับ เนื้อหาก็ ออกเหลืองอมเขียวนะครับ ผ่านสภาพการใช้มาบ้างนะครับ ก็ตามกาลเวลานะพี่นะนี่นะครับ ผมเนื้อหาออกสุกๆแบบนี้นะครับ ที่ระลึกนะครับ ปีสองสี่ เจ็ดแปดนะครับพี่ๆนะเนื้อหาสุกๆนะครับ ด้านการหล่อนะครับ ก็จะเป็นพิมพ์สองหน้านะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ หล่อประกบข้างนะครับพี่ๆนะนี่นะครับ มีร่องรอยการประกบประกบต่างๆนะครับ พี่ๆนะ นี่นะครับ ผมจะเอาแบบให้เข้าใจกันง่ายๆเลยนะครับ พี่นะวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ อ่าพี่ดูนะครับ เนื้อหานะครับ ธรรมชาตินะครับ ของหลวงพ่อไปนะครับ วัดกำแพงนะครับ พี่นะนี่นะครับ ดูนะครับ เนื้อหาออกเหลืองอมเขียวสุกๆนะครับ แบบนี้นะพี่นะ อ่าแล้วดูรอยสาแดงๆขึ้นตามองค์พระเลยนะครับ พี่นะขึ้นตามองค์พระเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ มีข้างประกบแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ ผมสวยงามนะครับ นี่นะครับ ผมสวยงามนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ผมนี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เอา ดูดิศักดิ์สิทธิ์จริงๆหลวงพ่อ โดดออกจากมือเลยนะครับ <laughs> อ่ะนี่นะครับ ผมแบบนี้นะครับ พี่ๆนะรายการที่หนึ่งนะครับรายการที่สองนะครับ ต่อมานะครับรายการที่สามนะครับ พี่ๆนะทุกๆท่านนะครับ รายการที่สามนะครับ จะเป็น รูปหล่อนะครับ พระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ ปีสองสี่แปดห้านะครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าหน้าเสาห้าสังกติสั้นนะครับ พี่ๆนะถือว่านิยมนะครับ อยู่รองหน้านางนะครับ พี่ๆนะ องค์นี้นะครับ สังกติสั้นอยู่ในหมวดนิยมที่สุดเลยนะครับ นี่นะครับ ผม ผมให้ดูโค้ดกันก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ โค้ดแน่นๆแบบนี้นะพี่นะนี่ โค้ดนะครับ เป็นโค้ดตอกธรรมจักรแบบนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ผมตอกเป็นบินแบบนี้นะพี่นะนี่นะครับ จิกๆไม่เต็มใบแบบนี้นะครับ ถือว่าดูง่ายนะพี่นี่นะครับ ลายแต่งตะไบแทงตะไบใต้ฐานนะครับ ชัดเจนดูง่ายเลยนะครับ พี่ๆนะ ดูง่ายเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับผม นี่นะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นด้านข้างประกบนะครับ พี่ๆนะนี่นะครับ ด้านข้างเป็นด้านข้างประกบนะครับ นี่นะครับ เป็นด้านข้างประกบแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผมอ่าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมอ่าด้านข้างประกบนะครับ ลักษณะการหล่อก็หล่อแบบโบราณทั่วไปนะครับ พี่ๆนะเนื้อออกหา เนื้อหาออกเหลืองอมเขียวนะครับ พี่ๆนะเนื้อหาออกเหลืองอมเขียวนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดมากนะครับ องค์นี้นะครับพี่ท่านใดได้ไปถือว่าสวยแชมป์ไม่อายใครนะพี่นะถือว่าสวยจริงๆนะองค์นี้สภาพแบบนี้นะครับ แต่ว่าแค่ผิวโดนมาบ้างนะครับอ่ะองค์ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นกริ่งปวเรศนะครับ พี่ๆนะกิ่งปวเรศนะครับ องค์นี้นะครับ หรือว่ากิ่งวัดบวรนะครับ ก้นถ้วยนะครับ พี่นะแบบนี้นะครับ จานเต็มองค์นะครับ พี่นะจานเต็มองค์นะครับ พิเศษองค์นี้ถือว่าจานเต็มองค์นะครับ จะเป็นลักษณะแบบเดิมนะพี่นะ ถ้าไม่ตอกแต่งสังกติใด ๆนะครับ คือเป็นเดิมนะครับ ที่เอาไปตอกไปเป็น เป็นดอกดอกจันเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ถือว่าแต่งเอาไปแต่งผิวนะพี่นะ เอาไปแต่งให้สวยงามนะครับ ถ้าเอาจากว่าจริง ๆ ต้องเป็นแบบนี้นะพี่นะ เก่าสวยอย่างนี้เลยนะพี่ อ่านี่นะครับ จริง ๆ มันมีกล่องเดิมนะพี่นะ แต่ผม เคยเคยได้กล่องเดิมมาครั้งหนึ่งนะพี่นะกล่องเดิมๆนะครับ แต่ว่าแต่ได้ได้พร้อมกล่องนี่คือหายากมากนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ ผมมีรอยยันแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมส่องให้ดูเลยนะครับ พี่นะส่องให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ คมชัดนะครับ คมชัดมากๆนะครับ แล้วดูนะครับ ธรรมชาตินะครับ แล้วดูลายยันต่างๆนะครับ ที่ จานลงไปนะครับ พี่ๆนะนี่นะครับ ลายอม รอบองค์พระเลยนะพี่นะนี่นะครับ โอ้พิเศษนะครับ ใครใคร ถือว่าใครไม่บูชาถือว่าพลาดเลยจริงๆองค์นี้นะครับ สวยมากนะพี่นะสวยมากๆนะครับอ่ะรายการต่อไปนะครับ องค์นี้จะเป็นหน้าเสือนะครับ หลวงพ่อน้อยนะครับ อ่าเหรียญหล่อก่อนจะมาแถวแรกมาที่เหรียญหล่อก่อนเนาะ เป็นหลวงพ่อน้อยนะครับ วัดธรรมศาลานะครับ แบบนี้นะพี่นะนี่นะครับ ผมสวยเดิมนะพี่นะสวยเดิมๆนะครับเหรียญหล่อเดิมๆแบบนี้นะครับ สองหน้าเป็นข้ามประกบแบบนี้นะพี่นะดูง่าย ๆเลยนะครับ ผม นี่นะครับอ่าแล้วดูนะครับ ลายมุ้งอะไรต่างๆขึ้นนะครับ ตามองค์พระเลยนะพี่นะนี่นะครับ ลายมุ้งต่างๆขึ้นตามองค์พระเลยนะครับ ผมส่องให้ดูแป๊บหนึ่งมันไม่ชัด นี่นะครับ นี่นะครับอ่าคมชัดแจ๋วเลยนะพี่นะคมชัดแจ๋วเลยนะครับ คมชัดแจ๋วเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ มีลายมุ้งต่างๆ ธรรมชาติให้เห็นต่างๆนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกนะครับ อ่ะองค์นี้จะเป็น รูปหล่อหลวงพ่อจาดรุ่นแรกนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ หลังอุดผงแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่า หลังอุดผงแบบนี้นะครับ แล้วดูดิพี่ดูความคมมันแตกต่างกันนะครับ คมมากนะพี่นะองค์นี้นะครับ คมมากนะครับ ต่อโค้ดได้คมสวยชัดมากเลยนะพี่นะดูดิ เห็นไหมคมสวยชัดมากแล้วเราทางใบเห็นได้ชัดนะครับ แล้วพี่ดูความเก่านะพี่นะ ผิวเหลืองอมเขียวแบบนี้นะพี่นะ เหลืองอมเขียวธรรมชาติแบบนี้นะพี่ อ่าถ้าดูความเก่านะพี่ อ่าเนี่ยครับ ไม่มีคนบูชานะพี่นะองค์นี้นะครับ อ่า ก็เป็นของเก่าที่ผมเอาลงมาไลฟ์นะพี่องค์นี้นะครับ อ่า เป็นพระน่าเก็บมากๆนะครับ เป็นพระน่าเก็บมากๆนะพี่นะพี่ แบบนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ ผม นี่สวยเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ผม แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม อ่า แบบนี้นะครับ เหลืองอมเขียวแบบนี้ ธรรมชาติแบบนี้นะครับ อ่า ดูนะครับ ดูให้พี่ๆดูกันเลยนะครับ ผม อ่า นะครับ ธรรมชาติแบบนี้นะครับ เหลืองแบบนี้นะพี่นะ ทุกๆท่านนะครับ สวยเดิมนะครับ พี่ๆนะ สวยมากๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ถือว่าใครไม่ได้เช่าบูชาไปถือว่าพลาดเลยนะพี่นะ แบบนี้นะครับ อ่ะ ต่อมามาชมเหรียญยุทธยาเหรียญเก่ากันบ้างนะพี่นะ สร้างน่าจะราวๆปีสองสี่ห้ากว่านะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ หลวงพ่อมงคลบพิตรนะพี่นะ อยุธยานะครับ เนื้อทองแดงนะครับ แบบนี้นะพี่นะ ข้างกระบอกห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะผมส่องเลยให้ดูเลยข้างกระบอกจริงไหมนี่นี่ เห็นปะ นี่นะครับมาเป็นข้างกระบอกจริงๆนะครับ พี่นะนี่ ดูห่วงเชื่อมเดิมๆนะครับ แล้วเลี่ยมเดิมๆแบบนี้โอ้โหเปิดหน้าเปิดหลังนะครับถือว่า มีความคมมากๆนะพี่นะองค์นี้นะครับอ่านี่ครับดูคราบดินเบ้าดิพี่จิ๊ดจ๊าดมากเลยนะครับ คราบดินเบ้านะครับหรือว่าคราบ คราบเขาเรียกว่าคราบความเก่านะพี่นะและดูนะครับพระพุทธนะครับเหรียญพระพุทธนะครับต้องดูที่เม็ดพระศกกับพระเกศนะครับจะแหลมคมนะครับเม็ดพระศกจะคมเป็นเม็ดเลยนะพี่นะหน้าตาติดคมชัดนะครับอ่ะแบบนี้เลยนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อมงคลบพิตรนะครับแบบนี้นะพี่นะข้าง ข้างกระบอกนะพี่แบบนี้นะครับอ่ะนะครับผมจะไม่ส่งอะไรมากนะพี่นะแบบนี้นะ คอย ส่งข้อความมาขอรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะพี่นะมันมีหลากหลายรายการที่ผมได้มานะครับ อ่ะนะครับพี่นะต่อมานะครับ เป็นหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดโพทรายทองนะครับพี่ วัดโพทรายทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลี่ยมทองแดงเก่าๆมานะครับเป็นกระเช้านะครับพี่ๆนะน่าเก็บสะสมมากนะครับกระเช้าคล้องเลี่ยมนะพี่นะเมื่อก่อนนี้ อ่าใช้คล้องเลี่ยมนะครับอ่าหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดโพทรายทองนะพี่นะนี่ ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับธรรมชาติความเก่าความเดิมนะพี่นะผิวออกสุกๆแบบนี้นะพี่ดูง่ายเลยนะพี่นะนี่นะครับผิวออกสุกๆแบบนี้ดูง่ายเลยนะครับตากลทหารนะครับมีผงอุดนะครับแบบนี้นะครับตามสูตรตำราเลยนะพี่นะ อ่านะครับตามสูตรตำรานะครับใบหน้านะครับ ยังคมชัดนะครับพี่นะนี่ใบหน้ายังคมชัดครับหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดโพทรายทองนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะใครชอบสนใจทักให้เข้ามาได้เลยนะครับอ่ะต่อมานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นสมเด็จวัดเกศชโยนะครับพี่นะจะเป็นพิมพ์แข้งหมอนนะครับพี่นะพิมพ์แข้งหมอนนะครับอ่าเลี่ยม เลี่ยมเขาเรียกว่าเลี่ยมเลี่ยมนาคหรือว่าเลี่ยมทองแดงครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่มันดูเงาเงาเหมือนพิงโกลนะครับพี่นะ แบบนี้นะครับแต่เนื้อหามวลสารพระนะครับคือเก่านะครับเก่าและสภาพแทบไม่ถูกการใช้นะครับพี่นะ นี่นะครับเก่าและสภาพแทบไม่ถูกการใช้นะครับและดูนะครับสมเด็จพิมพ์เก้าชั้นแบบนี้นะครับ แข้งหมอนนะครับพี่นี่นี่แข้งหมอนนะครับอ่ะแบบนี้นะครับพิมพ์ทรงโอเคนะครับพิมพ์ทรงสวยงามมากเลยนะพี่นะด้านหลังนะครับความเก่านะครับเก่ามากๆนะครับพี่ อ่าแบบนี้นะครับสมเด็จนะครับวัดเกศชโยนะครับพิมพ์แข้งหมอนนะครับแบบนี้นะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์นะครับโทรศัพท์กันตรงเข้ามาได้เลยนะครับอ่าอย่ารอช้านะครับใครช้าอดนะพี่นะใครไวใครได้นะครับผมอ่ะต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับอ่าหลวงพ่อหลวงปู่เพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญฉลอง เลื่อนสมณศักดิ์นะครับอ่าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคมครับสองพันห้าร้อยสี่นะครับพี่ๆนะนี่นะครับผม ถือว่าองค์นี้สวยแชมป์จริงๆนะครับไม่ผ่านสภาพการใช้มาเลยนะพี่นะนี่ ดูนะครับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับเม็ดตาคมชัดนะครับแบบนี้นะพี่นะ เม็ดตาคมชัดแบบนี้นะครับ อ่าแล้วดูนะครับ ความคมตึงผิวเหรียญนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะ อ่า ความคมตึงผิวเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พระพุทธนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วดูริ้วจีวรนะพี่นะริ้วจีวรคม ริ้วจีวรคมชัดเลยนะพี่นะ แล้วดูนะครับ เส้นหนังสือต่างๆนะครับกระหนกต่างๆ คมปึ๊กนะครับ พี่นะ นี่นะครับ คมเลยนะครับ นี่ตัวตัดยุค สองพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ อ่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า หูเจาะนะครับ เล็กๆนะครับ เจาะทีเดียวแบบนี้นะครับ มีรอยจานด้านหลังนะครับ พิเศษด้วยนะพี่นะเหรียญนี้ มีรอยจานด้านหลังด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับผม อ่า ทองแดงผิวไฟครับ เดิมๆ ถือว่าสวยแชมป์เลยก็ว่าได้นะพี่นะ เหรียญนี้ผมว่าสวยแชมป์จริงๆ อ่ะ ต่อมานะพี่นะ มาชมเหรียญนี้นะครับ หายากจริงนะครับ ถ้ามีกระไหล่ติดแบบนี้นะหายากมากนะครับพี่ๆนะ แล้วมีรอยจานอีกนะครับ รอยจานเต็มหน้าเต็มหลังเลยนะพี่นะ แบบนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะครับ วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆนะ อ่า ก็หายากพอสมควรนะครับ แล้วมีรอยจานแบบนี้นะครับ ด้านหน้าด้านหลังแบบนี้นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ หายากมากนะพี่นะ สภาพสวยแบบนี้นะครับ ดูนะครับพี่ อ่ะ ดูเลยนะครับ ความคมชัดนะครับ ความตึงเหรียญนะครับ แบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นห่วงเชื่อมนะครับ แบบนี้นะครับ ห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับ น้ำยาประสานเงินนะครับ เชื่อมลงไปนะพี่นะ นี่นะครับ อ่ะ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ผม มีรอยจานยันเต็มเต็มองค์เลยนะครับ พี่นะ อ่ะ ต่อมานะครับ <coughs> จะเป็นกะลาราหูแกะนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะพี่นะ อ่า นี่ครับ จะเป็นกะลาตาเดียวนะครับ พี่ กะลาตาเดียวนะครับ อ่า แค่กะลานะครับ ก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ พี่นะ มีคุณอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อ่า ตาเดียวนะครับ แล้วยังมาแกะนะครับ เป็นรูปราหูนะครับ ในสินช่างนะครับ อ่า แล้วมีรอยจานยันของหลวงพ่อน้อย วัดศรีสะทองที่จานลงไปนะครับ แล้วเสกนะครับ เต็มพิกัดนะครับ เต็มคาถาอาคมนะครับ เป็นไตรมาสเลยนะครับ พี่ๆนะ แบบนี้นะครับ อ่า ไม่ได้สร้างกันง่ายๆนะครับ พี่นะ ราหูอมจันทร์แบบนี้นะครับ แล้วดูสินช่างการแกะนะครับ คมชัดลึกมากเลยนะครับ พี่นะ ราหูนะครับ แบบนี้เลยนะพี่ อ่ะ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าชอบถูกใจอย่างใดนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ๆนะ นี่ครับ สภาพยังสวยแชมป์อยู่เลยนะครับ พี่นะ อ่านะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ มาชมเหรียญทางจันทบุรีกันบ้างนะครับ เขาเรียกว่าห้าเสือนะครับ ปีสองพันห้าร้อยนะครับ สองหนึ่งหรือเปล่า อ่ะ สองหนึ่งนะครับ ห้าเสือนะครับ รูปทรงแบบนี้ก็ต้องเป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดกันนะครับ อ่า ห้าเสือ คำว่าห้าเสือนะครับ นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ นะครับ ห้านะครับ อ่า เขาเรียกว่ารุ่นห้าเสือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า รุ่นห้าเสือนะครับ ดูความคมของเหรียญนะครับ อ่า ความคมของเหรียญนะครับ มีนะครับ ความคมเหรียญนะครับ ตัวหนังสือนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะ นี่นะครับผม ขอบตัดแบบนี้นะครับพี่ๆนะนี่นะครับอัดชัดปะนี่นะครับ ขอบตัดลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าแล้วดูนะครับผมนี่ อ่านะครับ ตัวหนังสือและต่างๆคมชัดนะครับ รุ่นห้าเสือนะครับ แบบนี้นะพี่นะ เป็นเสื้อเกาะเมืองจันทบุรีอีก ท่านหนึ่งเลยนะครับ พี่นะแบบนี้นะครับเมตตามหานิยมด้วยนะครับ พี่ๆนะอ่ะ ต่อมานะครับ อันนี้นะครับ ได้ที่เด็ดมาเลยนะครับ พี่นะเป็นหลวงปู่โตะนะครับ โหดูดิพี่เลี่ยม เก่าๆแบบนี้นะพี่นะนี่นะครับเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับ อันนี้ผมดูเป็นจัมโบ้สองนะพี่นะจัมโบ้สองนะครับ ถือว่าสวยงามคมชัดเลยนะครับ พี่นะจัมโบ้สองนะครับ สวยงามคมชัดเลยนะครับจัมโบ้สองนะครับ แบบนี้นะพี่นะ นี่นะครับผม อ่ามีตะกรุดนะครับ ตะกรุดเงินนะครับ พี่นะ อันนี้คือวิเศษนะครับ ตะกรุดเงินที่แบบโอ้โหแบบ ตะกรุดเงินสวยมากเลยนะครับ พี่นะตะกรุดเงินสวยมากๆนะครับ อ่านี่นะครับ ผมพิมพ์ทรงนะครับ เส้นเกษาต่างๆนะครับ คมชัดนะครับ นี่ครับเราดูเส้นเกษามีนะครับ โอ้นี่นะครับ ผมพิเศษเลยนะครับ พี่ๆนะ อ่า แบบนี้เลยนะพี่อ่ะต่อมานะครับมาชม ตะกรุดบ้างนะครับเขาเรียกว่าตะกรุดใบลานนะครับ หรือเป็นใบลานนะครับ มีตะกั่วนะครับ พันด้านนอกเลยนะพี่นะ ไม่ให้แตกจากกันนะพี่อ่ะ ก็บางบางบางอันก็จะเป็นลงรักถักเชือกนะครับบางก็เป็นตะกั่วนะครับ ตะกั่วก็ได้สองอย่างจะได้จานตะกั่วอีกทีนะครับ พี่นะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะพี่นะ อันนี้เขาจะเรียกว่าตะกรุดใบลานนะครับ แล้วดูจานยันนะครับเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ พี่นะเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะครับ จานยันสวยๆเลยนะครับ พี่นะนี่นี่นี่เห็นปะ นี่อักขระเลขยันนะครับ นี่นะการเขียนลงไปนะพี่นะนี่ อ่านี่เห็นปะนี่นะครับ การเขียนอักขระเลขยันลงไปโอ้โห มาดูดิเห็นว่าตามใบลานนะครับ นี่นะครับเขียนเขียนตลอดทั้งแผ่นนะครับ พี่นะเขียนตลอดทั้งแผ่นนะครับถ้าเขียนออกมาดูนี่เขียนตลอดทั้งแผ่นเลยนะครับอ่ะแบบนี้นะครับใครชอบใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะพี่นะราคาแบ่งปันทุกองค์เลยนะพี่อ่ะต่อมานะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อ เมฆอะไรเขาเรียกว่า เนื้อเมฆพัดหรือเปล่าหรือเมฆสิทธิ์เนื้อเมฆพัดนะครับ พี่นะ จะเป็นพระประจำวันนะครับอ่าน่าจะวันอังคารนะพี่นะแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นพระนอนนะครับ ด้านหน้าเป็นพระนั่งปรางมันและพิชัยนะครับ พิมพ์องค์เล็กนะครับ พี่นะแบบนี้นะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ พี่นะนี่ เห็นปะหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้านะครับ พี่ๆนะอ่าสวยเดิมคมชัดนะครับ สวยเดิมคมชัดนะครับ อ่าสวยเดิมคมชัดนะครับ พี่ๆนะอ่าน่ารักมากเลยนะครับ พี่อ่ะต่อมานะครับ มาชมมันนี้กันนะครับ ของหายากนะครับ ผมได้มาแบบเป็นตลับขี้ผึ้งเลยนะครับ พี่ๆนะ นี่นะครับ จะเขียนว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมอ่านก่อนเขียนว่าอะไร อ่ะวัดละหารไร่นะครับ อ่านี่ครับ วัดละหารไร่นะครับ อ่าตำบลนะครับ หนองสะลอกนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัด ระยองนะครับ พี่ๆนะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะพี่นะผมได้มาตลับขี้ผึ้งเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ ขี้ผึ้งเก่าๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะแบบนี้เลยนะพี่ นี่นะครับข้างด้านในจะเป็นผงพายกุมารนะครับ อ่านี่นะครับนี่นี่นี่อ่าด้านในจะเป็นผงพายกุมารครับ มีตะกรุดนะครับ นี่ครับแล้วก็ตะกรุดแผ่นทองนะพี่นะไม่แน่เป็นทองคำหรือเปล่า นะครับอ่าต่อโค้ดเป็นพี่ผึ้งแบบนี้นะครับอ่า น่าเก็บสะสมมากนะพี่นะขี้ผึ้งเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่ครับหลวงปู่ทิมนะครับ ติดมือเลย ติดมือผมเลย แล้วดูครับความเก่าขนาดไหนนะครับ พี่ไม่ต้องดูเลยว่า มันใช่หรือไม่ใช่นะพี่แล้วดูความเก่านะครับ แล้วดูเขียนไว้ด้านหน้านี้ก็ใช่เลยนะพี่นะหลวงปู่ทิมนะครับ วัดละหารไร่นะครับ ใครชอบใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ๆนะอ่ะมาชมด้านเหรียญกันบ้างนะพี่ อันนี้จะเป็นพระกุนะครับ อ่า พระหูยาลพบุรีนะพี่นะ เก่าแบบนี้นะพี่นะ ยังไม่สนใจอันนี้อีกนะพี่นะ เก่าแบบนี้นะครับ จะเอาเก่าแบบไหนอีกนะครับ เก่ามากนะพี่นะแบบนี้นะครับ เก่ามากๆนะครับ อ่านะครับ เก่านะครับ ผมนี่นะครับ นี่นะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ลักษณะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ผมสวยงามนะครับ พี่นะสวยงามนะครับ อ่า สวยงามมากนะครับ ใครชอบใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้านะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ อ่ะต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกนะครับ พี่นะเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกเนื้อทองแดงนะครับ อ่า ผมอาจจะพูดเบลอๆไปหน่อยนะพี่นะ เพราะว่าเริ่มง่วงนอนแล้ว เนาะนี่นะครับ อย่าใช้ความเร็วกันหน่อยแล้วกันเนาะ ก็ฝากให้พี่ทุกท่านอุดหนุนผมด้วยนะครับอุดหนุนผมด้วยนะครับ ขอให้ขายได้หมดทุกชิ้นนะครับ อ่า เพื่อที่จะหากำไรลงทุนต่อนะครับ เพื่อจะไปเหมาพระบ้านอีกชุดนึงมานะครับ มาแบ่งปันพี่ๆนะครับ หาชุดดีๆมาแบ่งปันแล้วครับ แล้วก็ชุดที่สวยๆนะครับ คัดพระสวยๆขึ้นมาให้พี่ได้ชมกันทุกๆวันนะครับ อ่า ขอให้อุดหนุนน้องนะครับ หมดทุกๆชิ้นเลยนะครับ วันนี้นะครับ ขอให้รวยๆเฮงๆนะครับ พี่ๆนะ อ่านะครับ จะเป็นหลวงปู่บุญครับวัดกลางบางแก้วนะครับ หรือว่าเหรียญเจ้าสัวนะครับ แบบนี้นะพี่นะนี่ พิมพ์ทรงคมชัดแบบนี้นะพี่ ดูนะครับ พิมพ์ทรงคมชัดแบบนี้นะครับ อ่านะครับ มีจานยันนะครับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ พี่ๆนะสวยงามนะครับอ่ะพี่ๆไหนชอบนะครับโทรสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้านะพี่โทรสายด่วนสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับ อย่ารอช้านะครับเหรียญสวยงามแบบนี้นะครับอ่ะ ต่อมานะครับจะเป็นเหรียญเดิมบางนะครับ หลวงพ่อกลวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ หรือวัดบ้านเคนะครับพี่นะ อ่าแต่ออกวัดเดิมบางนะพี่นะนี่นะครับ งานยกซ่อฟ้านะครับ เหรียญลักษณะที่สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับผม เหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับ แบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามคมชัดนะครับ สวยงามคมชัดมากนะครับ อ่า สวยจริง ๆ นะครับ พี่นะอ่าลมดำเดิมๆแบบนี้นะครับ ชอบทักเข้ามาได้เลยนะครับ พี่นะ อ่า ชอบทักเข้ามาได้เลยนะครับอ่ะต่อมาชมเหรียญบ้านใกล้เรือนเคียงกันบ้างนะครับ กับหลวงพ่อกลวยนะพี่นะ องค์นี้นะครับก็ จะเป็นนะครับเหรียญพระพรหมนะครับ อ่า สร้างเขาเรียกว่าครั้งที่หนึ่งนะครับ หรือว่าเหรียญรุ่นแรกนะครับ พี่ๆนะ โอ้ยพุทธคุณคือโดดใจเลย ดีนะครับ หลวงพ่อผมนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ พี่นะอยู่วัดช่องเคนะครับแล้วดูนะครับ พี่นะความคมนะครับ แล้วดูเหรียญทองแดงลมดำเดิมๆนะพี่ ความคมชัดของใบหน้านะครับอ่าความคมชัดของใบหน้านะครับ และดูนะครับ ลักษณะนะครับ การปั๊มนะครับ คมมีมิตินะครับ พี่นะแบบนี้นะครับ ลักษณะขอบเหรียญนะครับ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ อ่ะด้านหลังหูเจาะทีเดียวนะครับ แล้วมีบ่าเหรียญแบบนี้นะพี่นะอ่ะบ่าเหรียญแบบนี้สวยเดิมเลยนะครับ พี่ อ่ะกระแสเหรียญนะครับ ดูกระแสเหรียญ เห็นไหมกระแสเหรียญวิ่งวิ่งเลยนะพี่นะแบบนี้นะครับ อ่านะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องเคนะครับ รุ่นเลขนะพี่นะใครชอบทักเข้ามาได้เลยนะครับเหรียญร่มดำเดิมๆนะพี่สวยๆแบบนี้นะครับ หาไม่ง่ายนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับใครรู้จักบ้างนะครับ ปีหนูนะครับ โชคดีนะครับ พี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะครับ พี่นะ ใครมีติดตัวไว้ก็ดีนะพี่นะเขาเรียกว่าเหรียญโชคดีนะครับ อ่า กับหลวงพ่อเขาชอบพูดว่าคำว่าโชคดีนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ด้านหลังก็จะด้านหน้าเป็นคำว่าโชคดีนะครับ พี่นะหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหนูนะครับ พี่นะรูปหนูนะครับ อ่า รูปหนูสู่สารไตรลักษณ์นะครับ พี่ๆนะแบบนี้นะครับ สร้างปีสองห้าสามสองนะครับ พี่นะถือว่าเป็นเหรียญไม่เก่ามากนะครับ แต่ว่าราคาดีนะครับพี่นะราคาขึ้นเยอะนะครับ แบบนี้นะครับผม อ่ะนะครับ ผมรายการสุดท้ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากพี่ๆทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ารับชมคลิปในช่องผมแล้วนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด กระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อที่ไม่พลาดนะครับรายการต่อไปนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นไปแจ้งเตือนที่หน้า YouTube พี่เองนะครับ ว่าผมไลฟ์สดอะไรนะครับ เอาลงอะไรนะครับ ลงคลิปอะไรต่างๆนะครับ มันจะขึ้นเองนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ อย่ารอช้านะครับ อ่า ฝากช่องทางให้ต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ ด้านล่างคลิปนะครับ วันนี้นะครับกับผมนะครับ วัตถุมงคลยอดนิยมนะครับ ก็มีมาแบ่งปันให้พี่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ขอกราบลาสวัสดีไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ